โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเว็บ เอ เอ็ม บี ไทยนะครับทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นปั่นสล็อตนะครับ วันนี้เรามากับทุน หกพัน บาทนะครับทุกคน เราจะเล่นเบ็ดที่ สามสิบหมุนออโต้เลยครับทุกคน อือหือยังไม่มานะครับ รีบไปไหนเนี่ย มาได้ครับทุกคน เออทุน หกพัน เรานะครับ จะสามารถทำกำไรได้เท่าไหร่กัน ฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ ใครที่อยากจะเข้าไลน์กลุ่มนะครับ ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม โอ้โห จังหวะนี้มาสามเหรียญ โอ้โห มาหลอกกันตัวนี้ อือหือ ผมอาจจะพูดเร็วไปหน่อยนะครับ โอ้โห อย่าโดนสล็อตแดกเลย โดนหวยแดกก็พอตัวเลยนะครับ ผม อือหือ โอ้โห มาวิบวับวิบวับวิบวับ จังวันนี้ดวงข้าต้องมาแล้วเลย ข้าขออัญเชิญเทพ โป้ง โอ้โห นะครับ ออโต้หมุนใหม่นะครับ นี่เป็นสูตรนะครับ สูตรผมมาทางผมเองนะครับ ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ แต่ผมไม่รับประกัน นะครับ ว่าจะได้หรือไม่ ผมว่าดวงผมต้องมาแล้วครับ ผมมียานทิพย์นะทุกคน ผมส่งออกไปเอาการนอกโลกนะครับ อาจจะดูว่าผมเพ้อเจ้อนะครับ แต่เป็นผมเป็นคนจริงจังนะครับผม เรื่องความลับผมไม่จบหลักสูตรนะครับ ครับจังหวะนี้ครับ โอ้โห ยังไม่มานะครับผม โอ้โห ทำเป็นทรงดีใจทั้งนั้นเลยนะครับ เอ๊ะ จังหวะนี้ไม่มาต้องเพิ่มเบส เพิ่มพลังอัดสักหน่อยนะครับ สูตรผมมั่วๆอีกแล้ว จะใช้ได้จริงนะครับ แต่ผมไม่รับประกันว่าจะได้หรือเปล่า ใช้ได้เหมือนผมนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ไม่รับประกันว่าจะได้ไหมครับ แต่สำหรับผมนะครับ ผม อืม ดูต่อไปครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผม ดูเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับ ท่านผู้ชมพี่น้องนะครับ เอ้ย ผมอาจจะพูดเพราะไปหรือเปล่านี่ อาจจะเป็นที่ผมพูดเพราะไปก็ได้นะครับ อืม ผมจะไม่พูดครับแล้วนะครับ เอาเฮีย ยังไม่มายังไม่มา โอ้ตื่นเต้นไปหน่อย ต้องเพิ่มเบสสักหน่อยแล้วโอ้โห นี่ กองตุ้มตุ้มนะครับทุกคน ยังไงกันเนี่ย โอ้โห free spin สิบใช่ไหมเนี่ย ทำไมต้องเราต้องมารอลุ้นนะครับ ทุนเราเท่าไหร่วะ อืมทุนเราประมาณหกพันนะทุกคน น่าจะใช่ เฮ้ยผมจะเป็นคนขี้หลงนิขี้ลืมนิดนึงนะครับ โอ้โห free spin เราเหลือ อยู่ที่สาม ตอนนี้เหลือสามแล้วครับ โอ้โหเป็น อารมณ์ดีไปไหนเนี่ย นะครับ นี่ยังไงครับเรือไม่มาสักที รอบสุดท้ายโอ้โหเจ็ดพันโอ้โห เย็ด โอ้โหสุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลยนะครับเจ็ดพัน โอ้โหเป็นไปได้จังใดเนี่ยนะครับโอ้โหผมขอ พอเพียงเท่านี้นะครับทุกคนฝากกดไลค์กดตามไปด้วยนะครับโอ้โหผมไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นกับผมนะครับวันนี้ เจ็ดพันเลยเหรอโอ้โหสุดยอดเลยครับทุกคนบ๊ายบายนะครับ